ขออภัย เมื่อกี้ไม่เอาดีกว่านะ ตัดไปเลยอ่ะเราจะมาเริ่มกันใหม่นะคะ เพราะเสียงมันเบา ใส่สมองค้างไว้ ก็คืนนี้จะมาทำพิยาการในหัวข้อ ถ้าดินน้ำลมไฟคุณ move on ได้หรือยังตอนนี้นะคะ ดินน้ำลมไฟคุณ move on ได้หรือยังนะคะ ตอนนี้นะมาดูตอนนี้กัน ก็จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สี่เด็กนะคะ เด็กที่หนึ่งนะ เออไม่ต้องเลือกโทษที มันไม่ใช่พิยาการคือประจำเลยจะเลือกหมอจะเป็นคนเลือกมาเองว่าธาตุดินคืออันนี้นะคะอ่านะเราไปดูกันนะคะ คุณ move on ได้หรือยัง ธาตุดิน เอ่อ เจ็ดถ้วย อืม น่าจะ move ได้แล้วนะคะธาตุดิน คุณมีตัวเลือกเยอะมากนะคะ เจ็ดถ้วยเข้ามา มีคนมา ชอบ คุณอยู่เฉยๆก็มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ นิ่งแต่มีเสน่ห์นะ อืม คงเป็นเพราะว่าคุณดูแพงด้วยนะ คือธาตุดินส่วนมากจะเน้น เน้นเฟอร์ เน้นแบบ เน้นความร่ำรวย เป็นคนที่ หาเงินเก่ง แล้วมันก็เลยดูให้ดึงดูดให้คนเข้าหานะ Hierophant อืม เป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะตัว เป็นคนที่ฉลาดด้วย เป็นคน มีความรู้ เป็นคน ถ้าคุณไม่ได้มีความรู้มาก แต่คุณก็จะเป็นคนเก่งอะในสายงานที่คุณทำ เอ่อ Strength เห็นไหม เป็นคนที่อดทน เข้มแข็ง มีความอดทนมากๆ อึดอึดนะคะ มองดูว่าคุณ move ได้นะคะ กองนี้เราจะเปิดแค่ อ่ะ สี่ใบพอนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะ แต่ถามว่ายังรู้สึกเจ็บอยู่ในอดีตไหม เจ็บอยู่เก้าดาบ นะคะ ยังรู้สึกเจ็บอยู่ บาดแผลอาจจะ อยู่ในความทรงจำของคุณนั่นแหละ แต่ถามว่า อาจจะ กำกำลังมูฟก็ได้นะ เดี๋ยวนะ stand แต่เข้มแข็งขึ้นมากนะ อนาคตอันใกล้นี้คุณอาจจะมูฟได้ หรือตอนนี้คุณธาตุดินคุณน่าจะมูฟได้แล้วนะคะ มูฟได้อย่างประมาณสัก อ่ะ ตีให้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ อืม นะคะ โอเค ธาตุดินนะ ดีใจด้วยค่ะ เราไปต่อกันที่ ธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็มีกรกฎพิจิก ธาตุดินก็คือพฤษภกันย์มังกรนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้บอก อ่ะธาตุน้ำมาดูคุณ Four of Cups เออ ยังคิดถึงอดีตอยู่เลย The Hangman คุณยัง <laughs> คงยังยึดติดกับคนเก่าๆอยู่หรือ King of Cups อืม คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเหมือนคุณนะ มีนกรกฎพิจิกเหมือนกัน คนที่นิ่งๆใส่คุณนะ ก็ยังคิดถึง เอ่อ มีแอบรอคอยแต่ก็ไม่เชิงนะ น้ำขออีกใบ ยังไม่ลืมเขาจริงๆ Page of Wands อ่า คุณอยากเริ่มต้นละ อยากเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้คุณไปสนใจโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนะคะ อาจจะมีบ้างที่บางทีคิดถึง แต่ไม่ได้อยากกลับไปในความสัมพันธ์นะคะธาตุน้ำ แล้วก็อยากจะนิ่งนะคะ คุณอาจจะรู้ว่าคนเก่ากำลังจะกลับเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะกลับเข้ามาแล้วนะคะ แต่คุณก็อาจจะนิ่งใส่เขาไปนะ แล้วก็โฟกัสที่ตัวเองนะคะ เป็น Page of Wands นะ เอ่อ ธาตุน้ำขอ clarify อีกใบนะ มันไม่ชัดว่าสรุปแล้วคุณ move ได้อย่าง คือโฟกัสที่ตัวเองอะโฟกัสที่ตัวเองแหละ ก็ยังมีสี่เนี่ยสี่ถ้วยที่ยังคิดถึงอยู่นะ บางเวลาเท่านั้นนะ ไม่ได้ตลอดหรอก แต่น่าจะมีความแบบ The Empress The High Priestess ตอนนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงมา